เขาก็จะนำไปดองจืด
ไปดอง
ใช่ครับ
แล้วส่งขายออกต่างประเทศ
ถูกครับทุกชั่วโมงเลยเราต้องออกออกส่งออกส่งออกส่งตลาด
นั่นเพื่อความสดใหม่
ใช่ครับก็จะประมาณวันหนึ่งก็อยู่ประมาณตันสองร้อยโลถึงตันห้า ตรงนี้ก็อยู่ประมาณสามร้อย
สามร้อยไร่โอ้โห
เราก็จะใส่น้ำน้ำกากซาเล้า
น้ำสาเหล้าแล้วถ้ามันมีสาเหล้าใช้อย่างอื่นได้ไหม
ไม่มีซาเล้าก็ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีอย่างอื่นมาทดแทน
สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับวันนี้เดินทางมาที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะซึ่งตรงนี้ก็บอกว่ามีอาชีพที่ทำเงินอาชีพหนึ่งครับตอนนี้คือเขากำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ เอ่อพี่ซีคนไหนพี่ซีฮะ
ครับครับ
ไหนคนไหนชื่อซี
คนนู้นครับ
คนนี้เหมือนซีมากเลย ไม่ใช่ซีศิวัฒน์นะซีอุยพี่ซีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
โอ้อ่าอ่าขออนุญาตดูหน่อยได้ไหม นี่ฮะเคยรู้จักกินส้มตำไหลบัว
ใช่ใช่ครับ
แกงส้มไหลบัว
ครับ
ผัดไหลบัวอะไรต่างๆแต่ว่านี่คือไหลบัวที่เราเห็นนะที่เราไปกินนี่ทำอาชีพนี้นานยัง
อืมผมทำมาก็ประมาณสิบห้าปี
โอ้โหสิบห้าปีตอนนี้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ช่างอันนี้เข้ามาซื้อน้าบ่อครับ
อ๋อนี่รถเจ้านี้มาซื้อของเราเลย
อ่าครับครับเจ้านี้มาซื้อ
เราก็ไม่ต้องแพ็คแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ไปขายได้เลย
ไปค่ายเลย
มาถึงเก็บปุ๊บมีคนมารับปั๊บทันทีเลย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนของเราดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
นะ มาจากไหนเนี่ย
ผม มาดักแล้ว แถวนี้ จำไม่แพ้นะครับ
เอาไปแฟนเอาเอาเอา
ครับ
เอาละครับตอนนี้อยู่ที่โรงงานย่อมๆกันแล้วกันนะซีครับตอนนี้กำลังทำอะไรตอนนี้
ครับพี่ ตอนนี้คือช่วงตัดแต่งครับตัดแต่งส่วนที่เราไม่ได้ใช้ออก
ถ้าหยิบมาไหลบัวหนึ่งเส้น
อ่าครับ
ก็จะมีข้างบนนี่คืออะไร
ใช่ครับตรงนี้คือหัว
เราไม่ใช้
ไม่อ่าจะใช้ครับแต่ว่าเราต้องตัดข้างๆออกซึ่งเขาจะเปื้อนขี้โคลนแล้วก็ตัดตัดช่วงตูดครับช่วงท้ายเพราะตรงนี้ที่เขาเด็ดมาก็จะโดนขี้โคลนเหมือนกัน
ก็ตัดออกนี่คือทิ้งเลย
อ่าตัดออกเหมือนกันใช่ครับ
ทำแบบทีละเส้นเลยเหรอ
ใช่ครับต้องเนี่ยต้องตัดทีละเส้นละเส้นละเส้น
แล้วนี่มันกี่หมื่นเส้นแล้วเนี่ย หลังจากที่พนักงานเนี่ยตัดหัวตัดท้าย
ครับ
คัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอามาล้าง
ครับ
ล้างทีละเส้นโดยการใช้สกอตไบรท์ล้างแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ทีละเส้นจริงๆนะผู้ชมหยิบถูหยิบลูดคนละเส้นละเส้นละเส้นที่เอาสกอตไบรท์ขัดเนี่ยเพราะอะไรฮะ
ก็เรามาถูผิว ผิวส่วนนอกของตัวไร่บัวครับเพราะว่าเขาจะมีคราบขี้โคลนมีคราบอ่าของน้ำที่เกาะที่เกาะผิวข้างนอกอยู่ทีนี้เรามาขัดให้เขาเกลี้ยงเลยให้สะอาด
ครับ อืม แต่กระบวนการการทำที่ไวมากเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับชำนาญครับ
เมื่อกี้ห้านาทีนะมาถึงนี่ล้างแล้ว
<laughs> ก็ต้องแข่งกับเวลาเพราะว่าเราจะต้องส่งแม่ค้าทุกวันทุกชั่วโมงเลยเราต้องออกออกส่งออกส่งออกส่งตลาด
นั่นเพื่อความสดใหม่
ใช่ครับเก็บไม้ทุกวันไม่ไม่มีแค่ค้างคืนเลย
อ่า
เก็บเสร็จขึ้นมาก็ทำแล้วก็ส่งเลย
นั่นหมายความว่าไอ้ไอ้พวกไหลบัวต่างๆเนี่ยถ้าเอาไว้ขึ้นมาตัดตัดมานานแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อยู่บนดวงอากาศนานๆก็จะไม่ดีเหรอ
ไม่ดีครับถ้าเราคัดเขาแล้วนะครับ
อ่า
ถ้าเราปล่อยให้อากาศโดนอากาศหรือว่าปล่อยให้ผิวเขาแห้งเนี่ยไหลบัวเนี่ยเขาจะจะแดงเลย
ไม่ดีแล้ว
ไม่ดีเลยครับ
ไม่กรอบไม่อร่อยแล้ว
ไม่ไม่กรอบไม่ข้าวเลย
อ๋อต้องทำให้แข่งกับเวลา
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยเสร็จอยู่ในน้ำตลอดเวลา
ใช่ครับต้องอยู่ในน้ำตลอดเวลา
อ๋อเขาก็จะสด
ใช่ครับ
อ่ะน้องซีครับตรงนี้กระบวนการต่อไปนี่ทำอะไร
ครับ ครับก็จะเป็นเอามากำละ
อืม
ครับกำก็แล้วก็ชั่ง
เอามากำนะหมายความว่าเอามารวมๆกันแล้วมามัดเป็นกำๆแล้วมาชั่งแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นบางอันก็มีหัวบางอันก็ไม่มีหัวมันต่างกันยังไง
ใช่ครับ คือส่วนที่เขาใช้ไม่ได้อะเขาก็จะตัดออกบางทีมันมันไม่มียอดอ่อนมา
อ่า
มันจะมีแค่ส่วนนี้มา
อ๋อตัดออกไป
คือใช้ไม่ได้ครับ
อันนี้ใช้ได้
อันนี้ใช้ได้เราก็ใช้ครับเราก็มาแต่งแต่งให้มันสวย
อันนี้หัวดี อ๋อ อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยไม่มีหัวเลย
ครับใช่ครับ
นี่ก็จะมีแต่ก้าน
ใช่ครับก็จะมีแต่การแต่ว่าลูกค้าก็ไม่ชอบ
อ๋อ อ๋อ
เขาก็ต้องมีหัวปนไปมั่ง
ครับ
อ่ามีความสวยปนไปมั่งมีไม่สวยปนไปมั่ง
ออกคละคละกันไป
อ่าคากันไปครับตัวนี้เขาจะจะอ่อนจะกรอบบ่งบอกว่าไหลบัวตัวเนี้ยเนี่ยอ่อน
อืม
อ่อนทางเส้น
อ๋ออ่อนทั้งเส้น
ครับแต่ว่าถ้าเราตัดออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแก่ขึ้นไปอีกนิดนึง
แก่ไปอีกนิดนึง
อ่าแต่ก็ยังกินได้ยังทานได้เหมือนกันใช่ครับใช่ครับ
ก็ยังกรอบอร่อยเหมือนเดิม ให้ร้านเขานั้นเอาไปใช้หัวกินมั่งผสมกันไป
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
เพื่อความอร่อยแต่จริงๆแล้วทั้งเส้นอร่อยอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อืมในขณะที่เราสัมภาษณ์น้องๆทำงานไปคนนู้นก็ล้างบัวคนนี้ก็ตัดไปเรื่อย
ใช่ครับ
ก็ขนกันมาอีกมากมายเลย
ไม่ <laughs> ครับ
ทั้งวันเลยเหรอ
ทั้งวันครับทั้งวันเราเช่าที่ปลูกเยอะเพราะพวกนี้ต้องใช้จำนวนที่เยอะ
อืม
เพื่อปลูกหมุนเวียนให้มีของทุกวัน
น้องซีปลูกเอง
ครับใช่ครับ
เช่าเขากี่ไร่
ตรงนี้ก็อยู่ประมาณสามร้อย
สามร้อยไร่โอ้โห
ครับ
ตลอดการถ่ายทำจะมีไหลบัวมาส่งให้ล้างตัดแต่งกันแทบทุกชั่วโมง ซึ่งวิธีการทำก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ว่าต้องรวดเร็วว่องไวแข่งกับเวลา แต่กว่าจะเอาไหลบัวขึ้นมาได้ ขอบอกว่าไม่ง่าย ส่วนจะทำยังไง เราไปลุยพร้อมพี่สมจิตกันที่นาไหลบัวกว่า สามร้อยไร่เลยครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็เดินมาประมาณสักใกล้ๆกลางบึงแล้วฮะโอ้โหต้องบอกว่า ผมมันนุ่งขาสั้นมาไอเนี้ย เนี่ยมัน มันคมมาก
ครับ
แล้วมันก็บาดขา
ใช่
โอ้โหลืมเลยลืมเลยเดินมาเนี่ยเราจะสังเกตยังไงได้บ้าง
ตรงนี้นี่ครับนี่คือตัวไล่บัวที่ว่ารากเขาจะอ่อนเพราะว่า
ครับ
เขาจะมียอดเล่มแต่ยังไม่บาน
ในระหว่างที่เราคุยกันนะครับเสียงดัง นู่นไอ้ตัวนู่นนะถ่ายมาหน่อย ซีดซีด
แต่
ลูกขาสั้นมาแสบอ่ะนี่สังเกตดูตัวนี้ไหลบัว
ครับตัวนี้
ที่จะเอาไปขายได้
ใช่ครับก็จะมีอยู่สามช่วง
อ่ะหนึ่งช่วง
ครับอันนี้อ่อน
อ่ะอ่อน
ครับ แต่อันนี้จะออกแก่หน่อย
ออกแก่หน่อยที่ทำอะไร
ครับนำไปขายได้เหมือนกัน
ขายได้
ครับได้เหมือนกัน
และอีกช่วงหนึ่งคือช่วงไหน
อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับอันนั้นแก่เลย
แบบโอ้ยนี่บัวพ้นน้ำ
อ่ะ <laughs> แก่เลยครับ
อ่ะวิธีเก็บเก็บยังไงล่ะ
วิธีเก็บครับคือเราต้องตามตามเส้นเข้าไปครับ
ลูดลงไป
รูดลงไปครับอันนี้ก็จะไปถึงไปถึงโคน
อ๋อ ถึงโคน
ครับ
แล้วก็ดึงขึ้นมา
อ่าดึงขึ้นมาครับ
แล้ว
ก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ครับตัวนี้จะเป็น
อ๋อมันอยู่ข้างล่างเหรอ
นี่ครับนออ่อน
เฮ้ย ผมนึกว่าใช้ไอ้ตัวนี้
ไม่ใช่ครับ
แต่มันอยู่เนี่ยลึกลงไปอีก
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้เนี่ยมันอยู่ในใต้โคลนเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือส่วนที่เอาไปใช้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วไปกินอะนะ
ใช่ครับ
ก็ตัดได้เลย
ใช่ครับก็ก็จะเด็ดตรงนี้ได้เลยถ้าเวลาเราเก็บจริงๆคือเราเราต้องไม่เด็ดตัวนี้ออกมา
อันนี้คืออะไร
ตัวนี้คือเป็นรากเราจะต้องไม่เด็ดออกมาเพื่อว่าให้เข้าแตกนออ่อนเนี่ยต่อยอดไปอีกพออีกสองวันนะเราก็จะเก็บตัวนี้ได้อีกที่ดึงขึ้นมาคือเราให้เห็นอ่าให้เห็นว่ามัน
ให้เห็น เมื่อ
รากก็จะเป็นแบบนี้
สมมติว่าอยู่ใต้น้ำนะผู้ชม
ครับ
อันนี้ดำน้ำใต้น้ำเด็ดปุ๊บ
ครับ ต้องบีบตูดให้แน่น
เด็ดตัวนี้อุ้ยมีลมมีลม
ครับห้ามปล่อยเพราะว่าไร่บัวตัวนี้มันสู้อากาศถ้าเราปล่อยปั๊บเนี่ยเขาจะดูดน้ำโคลนเนี่ยเข้าไปในหลอด
ลม
จะเสียทันทีเลย
อ๋อ อ้าว ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับใช้ไม่ได้ครับ
สุดท้ายเราหักมาปุ๊บไอ้สิ่งที่อยู่ใต้โคลน
ครับ ต้องอยู่
ก็จะ
ต้องอยู่กับที่อีกประมาณสองวันเขาจะแตกเป็นใบแล้วเขาก็จะแตกนอกอ่อนออกมา
พี่พี่สมจิตลองลองเก็บไว้ไหมลองลองดูสักอันไหม
ได้เดี๋ยวมันจะนี่ใหม่
เออไม่ เอาถอดออกฝากฝากพี่เข้าไว้ฝากพี่เข้าไว้
มันต้องมุด ตอนนี้ขาติดรากบัว
ดึงไปดึง
เออ
โอ๊ย
ไปต่อไปต่อไปต่อ
นี่นี่นี่ครับ
อันไหนอ้าวเจอแล้วเจอแล้วอ่ะขออนุญาตฝากไม้ไว้หน่อยจะมันถอดไงวะชักสร้อยขาดเลยไหม
นี่นี่นี่
พี่จุ่มบอกตัวกูเองก็เอาไม่ค่อยรอด
อ่าบอลติดอ่ะนี่
เอาเอาเอาเหน็บที่พี่พี่สีไว้เหน็บที่ไอ้ไอ้
เรารวยวางนี่ก็ได้
เออเดี๋ยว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 
ตรงเนี้ยคือยอดที่เราจะเก็บ
ใช่ครับวิธีการดูคือเราจะรู้ว่านออ่อนเข้าไปทางไหนคือเราดูจากตัวนี้
ครับ
ว่าว่าเขาหั่นหน้าไปทางไหน
มันโดนไปอย่างนี้
ใช่ครับนออ่อนจะไปทางนี้แต่ถ้าทางนี้เป็นราก
อ้าว เป็นรากอ่าเราล้วงเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ลูดตามไปเรื่อยๆ
ครับ
โอ้โหเสื้อเสื้อเสื้อกีฬาได้ไหม
ได้ดิ
เฮ้ยนี่ player นะเว้ย เออไปแล้วอ่ะเจอรากแล้ว
ใช่ครับเด็ดแล้วบีบเลยครับ
เดี๋ยวไป แป๊บนึงแป๊บนึงนะเออผมบีบเลยนะ
ครับบีบแล้วดึงค่อยๆดึงขึ้นครับ
อีกค่อยดึงขึ้นมา
เวลาดึงดึงอย่างนี้ครับ
อ๋อดึงนี้
ดึงตรงๆอ่าไม่ถ้าดึงงัดงี้เดี๋ยวขาด
โอ้ดึงงั้นโอ้โอเคโอเคเจอแล้วนี่มาแล้ว โอ้โห นี่งงมาเลย
ครับ
มีหัวด้วยนี่
อ่า ตัวนี้จะอ่อนมาก
นี่อ่อนมากแล้วกรอบเลย
นี่ครับ พี่สมจิตบีบไม่เน้น
น้าว
นี่ครับขี้โคลนเข้ารอดแล้ว
เฮ้ยดูดูเถอะ
เนี่ยมันมันไม่ได้ง่าย <laughs> ใจกับเข้ารอดแล้วครับ
ดำๆนี้ ตัดออกไหม
เวลาเรานั้นก็ต้องตัดเยอะหน่อย
อ่าอย่างนี้แล้วเราบีบต่อได้ไหม
ใช่ครับได้บีบแล้วเด็ดทิ้งครับ ใช่ครับ
เออกว่าจะได้แต่ละอันนะผู้ชม
ครับ
กินส้มตำยังไม่ต้องต่อแม่ค้าหรอก
อ่าใช่
เอาไปต่อนี่ผมหาแค่สองอันนะ
<laughs> ครับ
ใช้เวลาไปสิบนาที
ใช่
แล้วทีมงานเนี่ยกำลังหากันเนี่ยเขาหากันแบบไหนยังไง
ก็ผมก็จะแบ่งจัดล็อกให้เข้า
ครับ
ขึ้นมาปริมาณเท่าๆกันทุกวัน
อือฮึ
ครับก็จะประมาณวันหนึ่งก็อยู่ประมาณ ตันสองร้อยโลถึงตันห้า
แล้วหากันอย่างนี้ทุกวันน่ะมันจะพอไหม
ครับ ไร่บัวตัวนี้เราเก็บวันเว้นวันวันนี้เราเก็บสิบไร่
ครับ
ของแปลงที่หนึ่ง
ครับ
พรุ่งนี้เราเก็บสิบไร่ของแปลงที่สอง
ฮะ
ครับและอีกวันหนึ่งวันที่สามมาเก็บสิบไร่ของแปลงที่หนึ่งอีก
อ่าฮะ
ครับเขาก็จะได้ปริมาณเท่าๆกันวนเวียน
แล้วไอ้แปลงหนึ่งแปลงหนึ่งมันใช้อายุนานแค่ไหน
ตั้งแต่เราเริ่มปลูกอะประมาณเดือนกับสิบวัน
แล้ววิธีการไปปลูกเนี่ยเอาอะไรไปปลูกมัน
เราก็จะเอาต้นนี่แหละครับที่เราทอดนี่แหละครับ
ต้นไหน ฮะ
ไปปลูก
ต้นไหนอะ
ถ้าเราไปปลูกเราจะต้องดูที่ใบแล้ว
เอาดูยังไงทีนี้
ครับเราจะต้องดูใบที่ไม่แก่ไม่อ่อนมาก
อืม
ก็จะเป็นประมาณนี้จับไปที่โคนเหมือนกัน
ฮะ
วิธีการเดียวเหมือนกัน
จับโคนยังไงวะ
ครับแต่ว่า
เฮ้ยเสียว
แต่ว่าเราต้องเอาตัวรดอ่อนเขาเนี่ย ขึ้นมาด้วย
ยังไง
โดยที่ว่าเราไม่ต้องเด็ด
อ่ะลองดู
ใยเขาหัก
เออโอ้ลากลากมาไหนนะ เป็นยังไงเป็นยังไง
นี่นี่
อ่ะได้มาแล้ว
นี่ครับนี่ครับตัวนี้ครับ เหมือนกันที่เราจะเก็บนี่แหละครับ
อ้าว เดี๋ยวนี้ผู้ชมเมื่อกี้มันมีใบอยู่เลย
ทีนี้ นี่ใบนี้ครับ
อ๋อนี่คืออันเดียวกันเหรอ
ครับเป็นช่วงโตของเขา
อ่าท่านผู้ชมให้ดูนะ
ครับ
ต้นเนี้ยที่อยู่อย่างนี้ที่เราเห็นใช่ไหม
ครับ
พอเราดึงขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นต้นเดียวกัน
ใช่ครับ
กับต้นนี้
ใช่ครับเวลาเราเราไปปลูกหญ้าให้ลดแตกหน่อเล็ก
เพื่อ อ่า
ต้องต้องหน่อนี้หักเขาจะต้องสร้างต้นใหม่ใช้เวลานานคราวนี้เดือนกับสิบวันอะเราไม่ได้เก็บแหละ
หุยแสดงว่าขั้นตอนการเอาไปปลูกนี่ยากนะ
ยากยากครับ
ยากตรงไหนทราบไหมท่านผู้ชมคือเราต้องเอาแบบเนี้ย
ครับค่อยๆประคองเขาใหญ่เข้า
ไม่ให้พังเลย
ครับแต่ตัวนี้ยากหักที่ขาดเลยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ครับ
อ๋อกว่าจะโต
อ่าเนี่ยต้องอีกสี่วันนะ
การหาไหลบัวไปขายว่ายากแล้ว แต่การเอาขึ้นมาเพื่อไปปลูกนั้นยากยิ่งกว่า เพราะต้องถอนทั้งโครงสร้างของบัวขึ้นมาให้หมด จากนั้นก็ขนย้ายอย่างทนุถนอมเพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ใหม่ ส่วนวิธีการปลูกนั้นเขาทำกันยังไง ไปดูกันเลยครับ
อ่ะต้องทนุถนอมหน่อยนะฮะอย่างที่คุณซีบอกค่อยๆหยิบ
อ่า ค่อยๆหยิบ <laughs> ครับ
ห้ามขาดแม้แต่
ครับ
อันเดียว
เราก็จะต้องหั่นรถเนี้ย ให้เข้าไปในแปลงนาอย่าหั่นเขาคะนา
ทำไมอ่ะ
พอเดี๋ยวเขาแตกออกมาเดี๋ยวมันไปขึ้นคะนาเราก็เก็บไม่ได้อยู่ดีเอารากตัวนี้ลงไปก่อนครับ ลงไปที่ดิน
ต้องลงไปลึกไหม
ไม่ไม่ต้องเลยครับเดี๋ยวรากเขาจะจับดินเองเราโกยดินขึ้นมา
แค่แค่กบให้มันลอย
อ่าครับกบ
อ่ะเรียบร้อย
ครับแล้วเราก็ครับนำตัวนี้ ค่อยๆกดลงไปที่โคนเหมือนกัน
เอากดอีกเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาเอากดต่อ
ตัวนี้สำคัญครับค่อยๆเลยครับ
ถ้าหากมันหักไปก็เสียหายเลยนะ
ใช่ครับต้องรอไอ้นอนั้นแตกไหมสามถึงสี่วันครับ
เสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยเขาก็จะรอที่เติบโตมาใหม่
โอเค ใช่ครับ
จากนี้ไปหนึ่งเดือนกับสิบวัน
ครับ ใช่ครับ
และปลูกห่างแค่ไหน
ประมาณสามคูณสามเมตร
อันนี้ก็ไปนู่นอีกสามเมตรอ๋อ
อ่าสามเมตรครับ ใช้สามเมตร
แล้ววิธีการดูแลเนี่ยไอ้น้ำที่ต่างๆเนี่ยเอามาจากไหนยังไงบ้างปุ๋ยปุ๋ยอะไรเงี้ย
ก็ เราก็จะใส่น้ำน้ำซาซาเล้า
อะไรนะ
น้ำซาเล้าครับ
น้ำสาเหล้ามันมีที่ไหนอ่ะ
เราต้องข้อโรงงาน
มันช่วยในเรื่องของ
อ่าทำให้ดินฟูแล้วเราก็จะเก็บไร่บัวง่ายๆไม่ได้ครับ
แล้วถ้ามันมีสาเหล้าใช้อื่นได้ไหม ไร่บัวส่วนใหญ่จะอยู่ที่ไหน
ก็จังหวัดนครปฐม
ส่วนใหญ่เลยบ้านผมบุรีรัมย์นะปลูกได้ไหม
ครับ ปลูกได้ครับแต่ว่าก็จะได้ผลผลิตไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะผมไม่มี
ไม่มีกากสาเหล้าลงเยอะๆคนงานยังเมาเลย
เหรอ อ๋อเมาไอ้นี่นะสาเหล้าเนี่ยมันระเหยเข้าใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเขาจมูกเลยครับ
ลงเยอะแค่ไหนเวลาลงพี่
สี่ไร่ต่อหนึ่งคันครับหนึ่งคันสิบล้อมันเป็นน้ำที่เขาคัดออกมาแล้วทิ้ง
ไอ้น้ำไอ้อ้อยปะกากอ้อยปะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับอารมณ์ประมาณนั้นเขามีบ่อบำบัดของเขานะ
เออ
แต่ว่าเราเนี่ยต้องไปข้อมาเพื่อว่าเราเราใช้แล้วมันเป็นประโยชน์
เสียตังค์ไหม
ไม่เสียครับ
ฟรีด้วย
ฟรีด้วยครับ
โอ้โหนี่คือนำกลับมาสู่ธรรมชาติได้
ใช่ครับใช่ครับ
สาเหล้าอ่าอันนี้คือล้างทุกอย่างสะอาดเสร็จสับแล้วตัดหัวตัดท้ายเรียบร้อยจะแพ็คใส่ถุง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือสดๆเลย
ครับสดๆเลยต้องไหมครับ
ส่งแม่ค้าเดี๋ยวไปส่งวันนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
ภายในอีกกี่นาทีถึง
เนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับต้องถึง
ครึ่งชั่วโมงถึงมือลูกค้า
ใช่ครับจะมีนำไป ส่งโรงงาน เขาก็จะนำไปดองจืด แล้วก็ส่งออกนอก
เออ ไหลบัวของไทยแล้วเนี่ย
ครับ
ไปดอง
ใช่ครับ
แล้วส่งขายออกต่างประเทศ
ถูกครับ
ราคาขายขายยังไงบ้าง
ก็ อย่างนี้ก็คือส่งแม่ค้าก็หน้าตลาดขายอยู่กิโลละกรัมละห้าสิบหกสิบบาท
หนึ่งกรัมอย่างนี้นะ
ครับอันนี้ครึ่งกิโล
อันนี้ครึ่งกิโลสามสิบบาทถ้าคนจะซื้อเป็นตันก็คิดยังไงก็เท่าเป็นกิโลนี้เลย
สามสิบบาท ครับ เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
ขอช่องทางการติดต่อหน่อย
ก็ผมก็จะมีเพจไหลบัวสดนครปฐมเบอร์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าห้าสี่ครับส่งทั่วประเทศเลย
ส่งกี่วันถึง
วันเดียวครับส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงเลย
โอ้โห
ครับ
ของสดใหม่
ใช่ครับ
รับรองว่าไปกินกรอบกรุบกรับกรุบกรับเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
เจอไหมเนี่ย
ไม่ยังไม่เจอเลย แต่เจอแต่รากบัวนะขูดขากูลายหมดแล้ว เสื้อดอร์ทมุนด์เขาจะ เก็บคืนไหมเนี่ย เขาคิดว่าเอาเสื้อดอร์ทมุนด์ปลอมมาใส่นะของแท้นะของแท้นะนี่เท่าไหร่วะ
สี่พันหก
สี่พันหกแค่แห้งดูดิดอร์ทมุนด์กูเอาทำกับมันแล้วไม่ได้แชมป์ไหนปะ
ได้แชมป์ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ปีปีนี้ไม่ได้อะไรเลย
เหรอ
เข้าชิงยูฟ่าแต่ว่าแพ้มาดริด
โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมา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 